สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้แอดยืนอยู่ที่บริเวณสถานีนครชุมนะครับ อยู่ห่างจากสถานีบ้านโป่งไปทางด้านเหนือนะครับ เพียงหนึ่งสถานีนะครับ วันนี้ขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ออกจากกรุงเทพเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ล่าช้านะครับ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ตอนที่ออกจากต้นทางนะครับ มาถึงชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ล่าช้า ยี่สิบเจ็ด นาที เข้าชุมทางผ่านชุมทางหนองปลาดุกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาที ตอนนี้กำลังผ่าน สถานีนครชุมนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย จี อี เอ สี่ห้าสองห้า ครับ นี่นะครับ จี อี เอ สี่ห้าสองห้า ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทาง สุไหงโกลกนะครับ ตอนนี้กำลังผ่านสถานีนครชุมไปแล้วนะครับสำหรับขบวน ด่วนพิเศษ ทักษิณที่ สามสิบเจ็ด นะครับ อย่างที่แอดบอกนะครับ วันนี้ออกจากกรุงเทพก็ล่าช้าแล้วนะครับ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ตามเวลาออกจากกรุงเทพนะครับ ขบวนนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ วันนี้ล่าช้า ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ออกจากกรุงเทพ สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุก ซึ่งอยู่ถัดจากสถานีนครชุมไป สองสถานีทางด้านเหนือนะครับ เสียเวลาไป ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ ถึงสถานีบ้านโป่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีนะครับ แล้วออกจากสถานีบ้านโป่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับ ขบวนนี้ผ่านนครชุมนะครับ ไม่จอดสถานีนครชุมครับ เดี๋ยวจะไปจอดอีกทีสถานีราชบุรีนะครับ คาดว่าจะถึงสถานีราชบุรีเวลา สิบแปดนาฬิกา สี่นาทีนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ